สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run นะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม skin นะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งสำหรับ สุ่มคลิปสุ่ม skin นี้เนี่ย ผมลงเป็นประจำ เดือนละ1คลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับ คลิปสุ่ม skin นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันเนาะว่าผมจะสุ่มได้ skin อะไรบ้างนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ skin ที่ผมจะมาสุ่มนะครับ ก็ ที่ผมเล็งไว้นะ ก็จะมีอยู่2 skin นะครับ skin แรกก็จะเป็น skin อันนี้เลยครับ เป็น skin ของคุกกี้รสครัวซองนะครับ เป็น skin ผู้สร้างปืนฉีดน้ำโซดา อันนี้น่าจะเป็น skin ต้อนรับวันสงกรานต์เนาะถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับ skin นี้ แล้วก็2 skin นี้ อันนี้เป็น skin เก่าแล้วเนาะอันนี้น่าจะมานานแล้วผมจำได้ skin เนี้ยของ คุกกี้รสส้ม นะครับ แล้วก็ รสเชอร์รี่รสมันฝรั่ง แล้วก็รส pink choco นะครับ อันนี้ผมจำได้ อันนี้เป็น skin มานานแล้วนะครับ แล้วก็ skin ใหม่อีก skin หนึ่งเป็น super epic นะครับของ ชเนบาเลนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองสุ่มหากันแต่ เดี๋ยวผมจะสุ่มหาของคุกกี้รสครัวซองก่อนนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะ skin เนี้ยเป็นระดับ rare ผมว่าอาจจะออกง่ายก็ได้นะแต่ก็อย่าประมาทนะครับ บางที ออก skin ระดับ rare ก็จริง แต่อาจจะออกเป็น skin เก่าก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเนาะว่า จะดวงดีหรือจะเกลือ <laughs> นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมไปแลกตั๋วฟรีก่อน ตั๋วฟรีผมยังไม่ได้แลกเลย ในศูนย์แลกอัญมณีครับ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะผมแลกมาละ ผมมีตั๋วสุ่ม อยู่แล้วอันนึงนะครับสำหรับตั๋วสุ่ม skin นะครับ ก็ถ้ารวมกับลูกบาศก์เนี่ย ก็คือผมเก็บลูกบาศก์ได้ตอนนี้ผมมีอยู่ 15,000แล้วก็ มีตั๋วสุ่มฟรีผมมีอยู่แล้ว1อัน แล้วก็ผมแลกจากศูนย์แลกอัญมณีมาอีก1อันรวมเป็น2อันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเนาะ โอเค มาผมพร้อมแล้วนะ <laughs> มาดูกันว่าจะเกลือหรือว่าจะดวงดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มหาของรสครัวซองก่อนนะครับ โอเค1 2 3ไป ออกเถอะ อยากได้สัก skin หนึ่งนะครับ ระดับ rare คงไม่มีอะไรมากมั้งเนาะ อ้าวเป็นไห่อันนี้ครับ epic ออกแน่เลย ว่าแล้วเป็นของ Rockstar เอ้ย Cookie DJ นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ skin นี้ เนี่ยครับ ออก rare ก็จริงนะ แต่เป็น skin เก่า นะครับ แต่ก็ไม่ได้ออก skin ใหม่นะ ไปแล้วครับหนึ่งครั้ง อ่ะ ครั้งที่สองนะครับ ตัวสุ่มฟรีอีกอันหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป อ้าว ติดไฟเฉย อย่าบอกนะว่า super epic ออก มาลุ้นครับ มาเขาเรียกอะไร มาลุ้นของครัวซองอยู่ดีๆ super epic ออกครับ มาดูดิว่า skin อะไร ขอเป็น skin ที่ผมยังไม่มีเหอะ skin อะไรก็ได้ครับ เป็นของกุหลาบนะครับ skin ผมมีแล้ว เป็น โอ้โห เป็นวอลนัทผมมีแล้วครับ ผมว่าแล้วว่าต้องออกซ้ำอ่ะ โอเค โอ้แต่ยังไม่ออกนะ อ่ะ ผมขอสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปสุ่มหาของ ชาเนบาเลนนะครับ อ่ะ อีกสักทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป แต่เท่าที่สุ่มมานี่ได้ระดับ rare บ่อยนะ แต่ไม่ออกตัว skin ใหม่ นะฮะ โอ้โห เทาล้วนเลยครับ epic อ๋อ เป็นอะโวคาโดนะครับ ผมยังไม่มีนะ skin นี้ แต่ก็ยังไม่ได้ skin ที่ต้องการ ผมว่าผมคงต้องแลกแล้วมั้งเนี่ย ค่าแลกจะอยู่ที่27นะฮะ ถ้าใช้ผลึกแรกนะ เดี๋ยวไว้คอยแลกนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มหา ชาเนบาเลนกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำผมเพิ่งมานึกได้ว่าผมยังแลกลูกบาศก์ไม่หมดปะ นี่ไง ผมยังแลกไม่หมด <laughs> โอเค เกือบลืมแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปสุ่มต่อนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มหาชาเดมาเลนกัน 1 2 3อันนี้ต้องออก super epic ครับเพราะว่าอันนี้เป็น super epic อ้าวพูดถึงมาเลยครับติดไฟ ออกเถอะ เอ้า เฮ้ย legend เฉย เอ้างงดิ legend ออกแน่ๆครับมา skin อะไร เอ้าอยู่ดี legend ออกเฉยเลยครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย legend แน่นอน นี่ไง legend เฮ้ย skin อะไร เป็นต้นไม้พันปีซ้ำแน่เลย ว่าแล้ว โอ้อุตส่าห์แบบเอ้ยนึกว่าจะได้ไอ้นี่ไงนึกว่าจะได้ skin ที่ผมยังไม่มี นะครับ โอ้ถือว่าซ้ำบ่อยนะ เดี๋ยวผมมาดูว่า skin legend ไหนผมยังไม่มี มีของดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ ภูตอัคคี นะครับภูตอัคคีอยู่2 skin แล้วก็ ผู้รักษามิติเวลานะครับแม่มดแห่งความมืด นางฟ้าทะเลนะครับ อันนี้ที่ผมยังไม่มีนะ นอกนั้นน่าจะเป็นระดับ super epic หมดนะ อ่ะโอเค มาสุ่มต่อครับ ไป อันนี้น่าจะถือว่าเกลือเนาะ โอ้โหถ้าผู้กล้าหาญออกมาตัวเดียวงี้เกลือแน่นอนครับข้ามได้เลย เทาล้วนเลยครับ อ่ะครั้งต่อไปนะครับ 1 2 3ถึงจะสุ่มได้ legend ก็จริงแต่ถ้าสุ่มได้ skin ซ้ำนี่ก็น่าจะถือว่านับว่าเกลือ น่าจะถือว่านับว่าเกลือเนาะ เพราะว่าเหมือนต้องมาลุ้น2ต่อครับขอให้ super epic หรือไม่ก็ legend ออกครับแล้วก็ต้องไปลุ้นต่อที่2คือว่า จะสุ่มได้ซ้ำหรือเปล่า นะฮะ โอ้อันนี้ก็เทาล้วนเลยครับ ตอนนี้ก็เกลือรัวๆเลยครับ โอเค 1 2 3 แต่อย่างน้อยก็ legend นี่ตั้งแต่ผมสุ่มมานี่ก็ นานๆนานๆจะออกทีครับ legend เพราะว่าผมเคยสุ่มได้ legend อยู่ครั้งหนึ่งนานแล้วครับ จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นสุ่มได้ skin อะไรแต่นานมากแหละ ตอนนั้นสุ่มได้ legend โอ้โหหายอย่างงี้ก็ข้ามไปเลยครับ เนี่ยครับได้ rare ก็จริงนะแต่ skin ตัวครัวซองไม่ออก นะฮะ ลูกบาศก์ใกล้หมดแล้วครับ1 2 3ไป อ่ะมาลุ้นอีกรอบครับ ติดไฟ โอเคไม่ใช่ legend แล้วครับก็คือถ้ามี นักธนูแห่งสายลมนักธนูแห่งสายลมมาก็คือ legend ออกแน่นอน อ่ะก็ต้องมาลุ้นต่อที่สองว่าจะซ้ำหรือไม่ซ้ำนะครับ อ้าวออกอันแรกเลยครับเป็น ว่าแล้ว เนี่ยครับซ้ำ <laughs> โอ้รู้สึกว่าซ้ำรัวๆเลยครับช่วงนี้ อ่ะโอเคแต่ก็ยังไม่ได้นะ แต่ที่แน่ๆ skin ที่ผมน่าจะได้แน่ๆละก็คือตัว ครัวซองเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ผมจะแลกเลยครับเพราะว่าอยากได้ <laughs> นะครับอยากได้ อ่ะ สุ่มต่อนะครับลูกบาศก์ยังเหลือ 1 2 3อ้าวนึกว่าเท้าจะติดไฟครับ Epic เป็นรถพีทนะครับมีแล้ว อันนี้น่าจะสุ่มครั้งสุดท้ายละ อ่ะ ไหนๆก็ขอครัวซองอีกสักทีแล้วกันอันนี้ผมคิดว่า <laughs> น่าจะไม่ได้ละอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นครัวซองกัน เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องแลกไง โอเค 1 2 3อ่ะมาลุ้นครัวซองครับ อ้าวติดไฟอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ผมว่าซ้ำ <laughs> อีกแน่เลยดูทรงแล้ว เนี่ยครับได้ rare ก็จริงนะแต่ออกซ้ำนะออกซ้ำบ่อย เป็น Devil มีแล้วผมว่าแล้วต้องซ้ำ โอเคสรุปไม่ได้นะครับสรุปคือแลกเลยครับ ลูกบาศก์หมดละ โอเค รู้สึก <laughs> เดือนนี้ดวงไม่ดีเลยครับก็คือ ออก super epic ก็จริงครับออก legend ก็จริงแต่ซ้ำครับ ได้ skin ซ้ำ เนาะโอเค ชเนมาเลนผมแลกดีไหม รู้ผมก็อยากได้นะ แต่ผมมีผลึกเยอะอยู่คือใจอะผมอยากจะเก็บผลึกเอาไว้รอแลก skin legend ตัวใหม่ไง งั้นแลกเลยแล้วกัน รู้สึก <laughs> อยากได้ครับอยากได้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป test วิ่งกันสำหรับ สอง skin นี้นะ ตอนแรกคิดว่าถ้าผมสุ่มได้ชเดมาเลนเนี่ย ผมก็จะได้เอาผลึกเนี่ยแลกตัวครัวซองไปเลยไง แผนที่ตั้งไว้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครัวซองก่อน นี่ครับไป เราไปเล่นสงกรานต์กัน นี่ครับหน้าตา skin ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสมบัติผมถอดออกให้หมดนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skin อันแรกก่อนเป็นของครัวซองนะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ CookieRun นี่ไม่มี skin legend มานานมากแล้วนะช่วงนี้ ส่วนใหญ่ skin ที่มาใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นระดับ super epic นะฮะ ผมก็เก็บผลึกรอไว้นานมากเลยฮะ แต่ก็ยังไม่มี skin legend มาใหม่นะฮะ ผมกะว่าถ้ามี skin legend มาใหม่เนี่ย ผมคงไม่สุ่มอะครับ ผมคงน่าจะแลกไปเลยอะครับ ถ้าผลึกพอนะ ถ้าผลึกพอผมจะแลก แต่ผมเห็น skin ชาเดมาเลนเนี่ย เห็นแล้วแบบ ก็อยากได้ครับ เมื่อกี้ก็เลยแลกไปเลย เพราะว่าผลึกยังไงก็น่าจะพออยู่แล้วครับ เพราะว่าค่าแลก skin ของ skin legend เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ180อะครับ180ก็คือช่วง skin มาใหม่ๆเนี่ย ถ้าแลกเลยเนี่ย ถ้าใช้ผลึกแลกน่าจะอยู่ที่180นะครับ แต่พอหมดช่วงโปรโมชั่นเนี่ย ก็จะกลับไปเป็นราคาเต็มก็คือ200นะฮะ ก็คือจะลดราคาผลึกเหลือ180อะครับ แต่พอหมดโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเหลือ200นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของคุกกี้รสครัวซองนะฮะ อ่ะ เหลืออีก skin หนึ่งเป็นของชาเนบาเลนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของชาเนบาเลนกัน อันนี้จะเป็นระดับ super epic นะฮะ buff ของ skin นี้นะครับ ก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่ฟอสซิลทองคำ130,000หู้เยอะนะ130,000ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชาเนมาเลนกัน หน้าตา skin ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอหลบ bonus time นะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ แล้วก็มีอีก skin หนึ่งที่ผมสุ่มได้มาก็คือของอะโวคาโดใช่ปะ อันนั้นเป็น skin เก่าแล้วเนาะ แต่เป็น skin ที่ผมยังไม่มีนะฮะ อ่ะเดี๋ยว skill อีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของคุกกี้ ชเนบาเลนนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวขอไปดู อีก skin หนึ่งที่ผมสุ่มได้นะก็คือของอะโวคาโดใช่ปะ เอ๊ะหรือว่าผมพิมพ์ผิด อ๋อพิมพ์ผิด ต้องพิมพ์สระอานะครับ อ๋อเป็นระดับ epic นะครับสำหรับ skin ของอะโวคาโดนะฮะ ติดตั้งไปเลย อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปสุ่ม skin นะครับในเดือนเมษายนนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนึง ในคลิปนี้นะครับก็สรุปที่ผมสุ่มมาเนี่ยก็ ไม่ได้นะครับ แต่ผมใช้วิธีคือแลกไปเลยครับ เพราะผมเห็นว่าก็อยากได้ครับ เห็นว่าเอ้ย skin ก็สวยดี แต่ ไอ้ skin สงกรานต์อ่ะ ที่เป็นของครัวซองอ่ะ ยังไงผมก็ต้องเอาให้ได้ครับ ถึงผมจะสุ่มไม่ได้เนี่ย ผมก็แลกไปเลย แต่ผมลังเลตัว ชาเดบาเลนไงตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยจะแลกดีป่ะ แต่พอคิดเฮ้ยผมว่าผมแลกดีกว่า นะครับ ก็เลยตัดสินใจแลกมานะครับ สำหรับตัวชาเดบาเลนนะครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งก็คือผมสุ่มไม่ได้นะครับ แต่ผมแลกไปเลยนะครับ ทั้งของ ชาเดบาเลนกับ ครัวซอง อันนี้ผมก็แลกมาทั้งสอง skin เลยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ คลิปสุ่ม skin ในเดือนเมษายนนะครับ ก็แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆสุ่มได้ skin อะไรกันบ้างนะครับ ก็มาแบ่งปันบอกผมได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านเม้นต์ของเพื่อนๆก็แล้วกันเนาะว่าเพื่อนๆสุ่มได้ skin อะไรกันบ้างนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปสุ่ม skin ก็เหมือนเดิมครับ ก็เจอกันอีกทีในเดือนพฤษภาคม อันนี้ผมก็จะ ลงเดือนละคลิปอยู่แล้วนะสำหรับ คลิปสุ่ม skin เนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ